เพราะบรรดาโสภณจิตทั้งหลายวงเล็บเปิดห้าสิบเก้าหรือเก้าสิบเอ็ดดวงวงเล็บปิดโสภณจิตเฉพาะฝ่ายกามาวจรวงเล็บเปิดยี่สิบสี่ดวงวงเล็บปิด ท่านพระอนุรุทธาจารย์ยกขึ้นแสดงก่อนในวงเล็บและเพราะแม้บรรดาโสภณจิตฝ่ายกามาวจรเหล่านั้นอัพยากตจิตทั้งหลายวงเล็บเปิดคือวิบากจิตและกิริยาจิตวงเล็บปิดมีกุศลจิตนำหน้าในวงเล็บฉะนั้นบัดนี้ท่านพระอนุรุทธาจารย์หวังจะแสดงกามาวจรกุศลจิตก่อนต่อแต่นั้นแสดงจิตที่เป็นวิบากแห่งกามาวจรกุศลจิตนั้น และในลำดับนั้นแสดงกิริยาจิตซึ่งนับเนื่องในชั้นเดียวกันกับกามาวจรกุศลจิตนั้นประเภทละแปดดวงโดยความต่างกันแห่งเวทนา ญาณและสังขารจึงกล่าวคำว่าโสมนัสสะสหคตังดังนี้เป็นต้น ในคำว่าโสมนัสสะสหคตังเป็นต้นนั้นพึงทราบอธิบายความมีอรรถวิเคราะห์เป็นต้นดังต่อไปนี้ ธรรมชาติที่ชื่อว่าญาณเพราะอรรถวิเคราะห์ว่า ย่อมรู้คือย่อมรู้ตลอดวงเล็บเปิดธรรมทั้งหลายวงเล็บปิดตามสภาวะ คำที่ยังเหลือมีนัยยะดังกล่าวมาแล้วนั่นแหละ ก็ในอธิการว่าด้วยกามาวจรกุศลจิตนี้พึงทราบว่าจิตสรคตด้วยโสมนัส ด้วยเหตุหลายประการมีอาทิอย่างนี้คือด้วยศรัทธาแก่กล้าด้วยความเห็นอันบริสุทธิ์ ด้วยความถึงพร้อมแห่งปัจจัยและปฏิคาหกเป็นต้น วงเล็บคือปัจจัยบริสุทธิ์และปฏิคาหกบริสุทธิ์เป็นต้นวงเล็บปิด และพึงทราบว่าจิตเป็นญาณสัมปยุต โดยการกระทำที่เป็นไปร่วมกับปัญญาโดยการเกิดในโลกที่ไม่ถูกเบียดเบียนโดยอินทรีย์แก่กล้าและโดยกิเลสอยู่ห่างไกล พึงทราบว่าจิตสรคตด้วยอุเบกขาเวทนาและว่าจิตเป็นญาณวิปยุตโดยบรรยายตรงกันข้ามกับเหตุที่กล่าวมาแล้วนั้น พึงทราบว่าจิตเป็นอสังขาริกโดยกายและจิตมีความสามารถด้วยอำนาจสปายะมีอาวาสสปายะเป็นต้นและโดยบุรพจริยาเป็นต้นว่าความเป็นผู้ได้เคยทำการสั่งสมไว้ในบุญกริยาวัตถุทั้งหลายมีทานเป็นต้นในปางก่อน และพึงทราบว่าจิตเป็นสสังขาริกโดยบรรยายตรงกันข้ามกับเหตุที่กล่าวมาแล้วนั้น บรรดากุศลจิตแปดดวงนั้นก็ในการใดบุคคลใดอาศัยความถึงพร้อมแห่งไทยธรรมและปฏิคาหกเป็นต้นหรือเหตุแห่งโสมนัสอย่างอื่นร่าเริงยินดีเชิดชูสัมมาทิฏฐิอันเป็นไปโดยนัยยะว่าทานที่บุคคลให้แล้วมีผลจริงดังนี้เป็นต้นไว้เบื้องหน้า ไม่ท้อแท้ไม่ถูกผู้อื่นกระตุ้นเตือนย่อมทำบุญมีทานเป็นต้นในการนั้นจิตดวงนั้นของบุคคลนั้นสรคตด้วยโสมนัสเวทนาเป็นญาณสัมปยุต เป็นอสังขาริก ส่วนในการใดบุคคลร่าเริงยินดีเชิดชูสัมมาทิฏฐิไว้เบื้องหน้าโดยนัยยะดังกล่าวแล้วนั่นแหละท้อแท้อยู่ด้วยอำนาจความเป็นผู้มีการสละไม่ขาดเป็นต้นหรือถูกผู้อื่นกระตุ้นเตือนจึงทำบุญในการนั้นจิตดวงนั้นนั่นแหละของบุคคลนั้นเป็นสสังขาริก ส่วนในการใดพวกเด็กไร้เดียงสาเกิดความเคยชินเพราะเห็นการปฏิบัติของชนผู้เป็นญาติเห็นภิกษุทั้งหลายแล้วเกิดความดีใจรีบถวายของที่อยู่ในมืออย่างใดอย่างหนึ่งหรือไหว้ในการนั้นจิตดวงที่สามของเด็กเหล่านั้นย่อมเกิดขึ้น ส่วนในการใดพวกเด็กไร้เดียงสาเหล่านั้นถูกหมู่ญาติกระตุ้นเตือนว่าพวกเจ้าจงถวายจงไหว้จึงปฏิบัติตามอย่างนั้นในการนั้นจิตดวงที่สี่ของเด็กเหล่านั้นย่อมเกิดขึ้น ส่วนในการใดคนทั้งหลายอาศัยความไม่พรั่งพร้อมแห่งไทยธรรมและปฏิคาหกเป็นต้นหรือความไม่มีเหตุแห่งโสมนัสเหล่าอื่นย่อมเป็นผู้ปราศจากโสมนัสในข้อกำหนดทั้งสี่อย่างในการนั้นจิตที่สรคตด้วยอุเบกขาเวทนาสี่ดวงที่เหลือของชนเหล่านั้นย่อมเกิดขึ้นแล ด้วยปีศัพท์ในบทว่าอัฏฐปินี้ท่านพระอนุรุทธาจารย์ย่อมประมวลความที่จิตมีหลายประเภทด้วยอำนาจบุญกริยาวัตถุสิบเป็นต้น สมจริงดังที่ท่านอาจารย์ทั้งหลายกล่าวไว้ว่าท่านผู้ฉลาดในการนับพึงนับจิตเหล่านี้โดยบุญกริยาวัตถุทั้งหลายหนึ่งอารมณ์หนึ่งอธิบดีธรรมหนึ่งกรรมหนึ่งประเภทที่เลวเป็นต้นหนึ่งตามลำดับ